สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวต้อนรับเข้าสู่Roblox
ชื่ออะไรวะ SCP
วันนึงดิเพิ่งเปิดคลิปขอนั่นขอ
เอายัง
add เพื่อนก่อน add เพื่อนก่อน
ครับสวัสดีต้อนรับนะครับผมชม
ไม่ต้องโหลดเหรอ ยาไม่ต้องโหลดเหรอวะ
เฮ้ยหุบปากดิพี่ตี้เขากำลังเปิดคลิป
นี่ไง
อ๋อ
มา
มา skip ได้นี่หว่าโหคุณ
ไม่มันเพิ่งขึ้นไอสัตว์มันเพิ่งขึ้น
มา skip ได้
มันเพิ่งขึ้นเป็นเหี้ยอะไรนี่อ๋อ
จะเปิดคลิปดีๆไหม
สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่าอะไรนะเกมชื่ออะไรนะ
ที่ห้องแตกแล้วเหรอ The Lake Remaster ไม่อ่านว่า
เดี๋ยวเล็ก
The Raki Remaster
เออ
The ลาขี Remaster
ลาเขดีกว่าลาเขดีกว่า
ไม่เอาเคไม่เอาเคไม่ชอบ
ควยเฮ้ยไหนอะ
กด play เหรอ
กดเพย์กดเพย์ดิ
The Loki
กดเพย์ตรงไหนไม่เห็น
อยู่ไหนอะ
โอ้โห my god อันนี้
ไม่มันยังไม่เช้าผมอยู่ครับผมอยู่ครับ
ไอ้
กูไม่เห็นใครเลยเนี่ย
เมื่อกี้
เฮ้ยพี่ก้องว่าไงว่าไงพี่ก้อง
ที่เขากด play ยังไม่
ใช่ใช่
มึงเข้าแบบเดียวกันปะเนี่ย
ก็อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันนี่อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวกดตัว K
กด play อ่ะไอ้นินจาไปไหนอ่ะ
กดเพย์อะ
เพย์อยู่ตรงไหนอะไม่เห็นเลย
อ๋อ
เอ้าพี่ก้องไปไหน
มันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
เอ้า เฮ้ยพี่ก้องผมเจอละ
กูไม่เห็นคำว่าเพย์
เออ
เฮ้ย
เพย์อยู่ไหนวะไอ้นินจาอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยนั่นไม่ใช่ ไม่
อยู่ไหนเฮ้ย
ผมอยู่แคมป์ที่เดิม
เอ้าเหี้ยกูตายไอสัตว์แม่งจำสแกร์
ทำไมมีหลายคนจัง
เออ เฮ้ยไหนพวกมึงอยู่ไหนเฮ้ย
พี่ก้องอยู่ไหนพี่ก้อง
โอ้โหแม่งมืดมาก
อ๋อไอ้ตี้มันไม่ได้อยู่กับเรานินจาต้องไปหาไอ้ตี้ดิ
ไอ้เหี้ยเขา ใช่ไง
ต้องไปอยู่ด้วยกันนั่นไงอ่ะนั่นใครอ่ะนั่นใครส่องไฟอ่ะ
เฮ้ยมีม
กู
ใช่เหรอ
เออกูยังไม่เห็นมึงเลยเนี่ยมึง
พี่ก้องอย่าวิ่งเยอะนะ stamina หมดไวมาก
ไม่ใช่กูแล้วนั่น
อ้าวมีคนตายเดดบู เอาตายสองคนเลยเฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
ชาทามชาดำ
จริงผมเคยเล่นเกม
ชาดำชาดำ
ที่ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนผมรู้ต้องไปทางไหน
ไหนเฮ้ยมาหากูก่อน
มาหาตี้ก่อนได้ปะ
เอานี้หา มีสองที่ต้องหาคือ
เอ้ยเจอแคมป์ละ
ไอ้นั่น อะแค่ทหารปะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไง
พี่หน้าตาเป็นไงวะได้ปะ
เนี่ยเจอละเจอละเจอละ
อันนี้ไม่เนี่ยตามมาทางนี้
โหเฮีย skin โคตรวัยรุ่น Roblox อะที่มันไว้ใส่หน้า
เออ
เฮ้ยใครยิงอะไรอะ
เฮ้ยมีคนยิง airdrop ยิง airdrop เฮ้ยรอรับของรอรับของ
เฮ้ย ไปขโมยแม่งดิ
ขโมยดิขโมยดิรู้ดิรู้ดิขอหน่อยแล้วปะ
รอขโมยแม่งเลย
อันนี้ทุบมัน
กดตัวอะไรกดตัวอะไรกดรับของ E ป่ะ
มันกำลังมามันกำลังมาเครื่องบิน airdrop
ใช่ E ไหมกด E เอาของป่ะ
ไม่มึงลงไปได้ปะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
มึงจะขึ้นทำเหี้ยมัน รู้สึก
อ๋อเอ้าไม่ผมอยาก
เกะกะตาชิบหาย
มันจะได้มีคนได้นี่ไงเฮ้ยนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มันกดเป็นไอ้นี่ได้ไหมบุคคลที่สามอะ
ไม่ได้
ไม่เลื่อนลูกกิ้งเมาส์เลื่อนลูกกิ้งเมาส์
ไม่ได้ เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
power
ขโมย ขโมยขโมยมึงขโมย E E E
E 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 E
เอ้ย ขโมยขโมย
เอาได้แค่อย่างเดียวนะ
อ๋อของใครของมันเหรอ
เอา เอาเหรอเอาได้แค่อย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่มาทางนี้ตรงนี้ตรงนี้
นินจามึงไม่พูดเร็วกว่านี้วะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูหยิบยาแล้วกูแดกยาเข้าไปแล้ว
กูหยิบยามกันเนี่ย มึงไม่พูดเร็วๆกว่านี้วะ
กูก็สะกดชิปลากเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นินจาพานำเกมเลย
ใครถือกล้องอ่ะ
กล้องนี่มาทางนี้ผมมาทางนี้ทางนี้
ไอ้ตี้มาทางนี้ไอ้ตี้มันยังแยกไม่ถูกเลย
นี่ไงกูเจอนินจา
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเราจะไปร้านค้าก่อนร้านค้า ก่อนที่มันจะมืด
ไปเร็ว
เอาที่ผ่านแล้วหลงกันทุกคนแล้ว
ก็นี่มันไม่ใช่นินจานู่นนู่นนู่นไอ้ตี้อยู่นี่ไม่ใช่
กูก็ตามเป็นนินจาถูกแล้วไหมอ๋อไม่ใช่นี่หว่า
นี่นินจาอยู่นี่
เสือกแต่งตัวเหมือนกันอีกไอ้เหี้ย
ร้านค้ามันอยู่ตรงนี้แถวนี้ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
คืออะไรเกมนี้เกี่ยวกับอะไรนินจาอธิบายหน่อยได้ไหม
นี่ร้านค้า เอาชีวิตรอดไปเรื่อย
โอเคไม่มีเหี้ยอะไรเลยไป
อ๋อไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยหลบหลบดิ
มีเหี้ยอะไรไอ้บายอะไรได้บ้างเนี่ยตังดูตรงไหนอะ
ไม่มีตังค์เลยเหี้ย
เนี่ยพอยข้างบนไงดูข้างบนซ้ายบนแล้วต้องเอาชีวิตรอดก่อน
เออ ศูนย์ point พี่กูไม่มีตัง
กูไม่มีตังค์สักบาทเอากูมารัดค้าทำไม
นี่มาทางนี้ทางนี้ ผมจะพาไปบ้านบ้านปลอดภัยสุด
อันนี้เตะ
ไปคือไอ้ที่สิ่งที่ผมถืออยู่อ่ะมันเป็นกล้องเอาไว้ตรวจจับว่า
กล้อง อินฟราเรดเหรอ
ไอเดอะราขีมันจะมาตอนไหน
คล้ายๆอินฟราเรดปะ
ไม่ไป
ไม่ใช่มันไม่ใช่กล้องมันเป็นนั่น
feel แบบเหมือนงูอะชื่อราขีอย่างเงี้ย
ที่ตรวจจับอ่ะ
เออ
แล้ววิ่งไปคนละทางคือเหี้ยอะไรวะ
นั่นมันนา นู่นอยู่นู่น
เอาละครับทุกคนเอาละคุณผู้ชมถ้ามองมาทางขวาคุณจะเห็นเครื่องปั่นไฟนะครับเวลาไฟดับเข้าไปตรงนั้น
แล้วเวลามืดแบบเนี้ยครับ
เฮ้ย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 มืดแล้วเฮ้ย
เวลามืดแบบนี้ต้องไปตรงไหนครับฮัลโหล
นี่ไงครับบ้าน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 
เฮ้ยเฮ้ยเอเนจีกูหมดเพื่อนไอ้สัส เฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ย
เข้าไปเข้าไป
เห็นแล้วกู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 เห็นแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเกือบ
ใครเปิดไฟวะ
อันนี้คือถ้าเรากดปิดประตูอย่างเงี้ยคือมันจะไม่มาเลยเหรอมันจะเข้าไม่ได้
มานี่มาเอานี่เข้าได้มันเข้าจากข้างบน
โอ้โห
มันทำให้เราตายง่ายขึ้นไง
อ้าวเหี้ย
เปิดทิ้งไว้ดิ
วิทยุเอาไว้คุยกันนะครับ
อันนี้คืออะไรวิธี
ใช่
เฮ้ยมันเปิดประตูทิ้งไว้ได้ปะ
เพราะงั้น
กดใหม่ได้ปะ
ผมมีสิ่งหนึ่งไว้ว่าเดอะเล็กมันไม่ชอบแสงเพราะงั้นเปิดแสงไว้
ไฟอะนะ
เปิดไฟไว้ แล้วเปิดประตูทำไม
กันไว้ไง
เฮ้ยเราออกไปสำรวจไหมพี่ก้องไปว่าไปกันไปกัน
ไปดิ
เดี๋ยวพึ่งดิ
ฟังแม่ง
คนด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยหลอกกูเหรอ
เฮ้ยเราสำรวจดีกว่าเล่นแบบนี้มันน่าเบื่อ
น่ากลัวว่ะ
มา นินจาไปไหนวะ
อันนี้เอาไว้ตรวจจับนะผมจะบอกให้มันอยู่ใกล้แค่ไหน
เออเอาดิ มาตามใกล้ๆกันที่เชี่ยแม่งมองยาก
เฮ้ย signal lost แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเหี้ย
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้พี่ก้องแป๊บนึงนะขอปิดไฟก่อน
เออไอ้กล้องมึงได้ปิดไฟไหมน่ะเล่นให้มันมีบรรยากาศหน่อย
ฮะปิด
มึงโกหกแล้ว ตอบช้าอย่างนี้
มันบอกว่า signal lost แสดงว่าผีไม่ได้อยู่ตรงนี้
นินจาปิดไฟยัง
ไม่ผมไม่ได้เปิดไฟผมเดินตรงนี้ เราจะไปถ้ำมาเลยไหม
ไปดิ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 
ถ้ำใหญ่ เดี๋ยวผมจำไม่ได้นะทางไหนเพราะมันมืดมาก
มึงคิดดูนะชีวิตจริงเราเดินแบบเนี้ย
ก็มันเฟี้ยวดีนะเว้ย
ไฟฉาย ไฟฉายแม่งโคตรกากอะ
เออไม่มองไม่เห็นนี้อะไร
ไฟฉายเนี่ยเปิดทำเหี้ยอะไรกูถามแค่นั้นแหละไว้
เอาไว้
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หาเพื่อนไงเฮ้ย
เอาละครับผมสวัสดีครับนี่คือแบกิว เรากำลังเอาชีวิตรอดในป่าตอนนี้ผมกำลังหา แหล่งโปรตีนที่จะทำให้ผมมีพลังงานสำหรับพรุ่งนี้คือถ้าคุณ
อ๋อ
เอ้าทำไมสัญญาณ
ผู้ชมถ้าคุณมองเห็นต้นไม้ต้นนี้นะฮะมันจะมีหนอนเรียกว่าหนอนไม้ไผ่โอ้ยเหี้ยวิ่งไปหมดเลย
คนปลอมตัว
นี่ครับแหล่งโปรตีนชั้นดีของเรากำลังวิ่งไปแล้วกำลังวิ่งไปแล้วเอาหินทุบมัน
เฮ้ยเหี้ยนินจาไอ้สัส
อ๋อพี่ก้อง
เฮ้ย
เสียง
เฮ้ยเฮ้ย
เสียง
อยู่ฝั่งนู้น แต่ signal lost อยู่ signal lost อยู่ เราไปจ้าเอ๋มันเอ้ย100 100ไปปะมันอยู่ใกล้ประมาณ100สตาร์ท
ไปดิ มาในสามคนเราต้องมีคนตายอ่ะ
90 90 มันมามัน กำลังมา80ไปแล้ว80แล้ว70 70
กูอยู่หลังสุดเลยเว้ย
วิ่ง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  ตุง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 
วิ่งวิ่ง
โอเคสตาร์ทเลยไหมน่ะ signal lost signal lost ละ เฮ้ยเรามาอยู่ที่เดิมเลยนี่หว่าไม่ใช่เดินวนนี่หว่า
เอาแล้วกูเดินวนทำไม
ใช่เพราะแบบนี้มันเล็ก
มันแลกเหรอ ยับเลยนี่คือแบกิว
เนี่ย
เอ้ยกูว่าเราเดินเข้าไปใกล้มันเปล่านินจา
70
นินจา
เฮ้ยนะเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่ตกใจเฮ้ยเฮีย
เราเดินกลับที่เดิม 70 70
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนวิ่งวิ่ง
อ้า
วิ่งวิ่งวิ่ง กูตายกูตายปะเนี่ย ไอ้ยกูวิ่งไม่ได้เพื่อนกูวิ่งไม่ได้
ผมรอดผม รู้ไหมไอ้ยาที่กินไปมันเพิ่ม stamina
ตีเร็วตีเร็ว
ตอนนี้มันมีคนกำลังตาย
ตีตาย
กูตาย กูตาย
พี่ก้องเราจะไปสองคนรายต่อไปเว้ย signal รอแล้ว signal แล้ว
กูโดนผลักแล้ว stamina หมดเลยอ่ะ
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยผมปลอดภัยแล้ว
เอาตายแล้วกูทำอะไรได้อ่ะ
ทำใจตี้ทำใจก่อน
พวกพี่อยู่ไหนอะ ไม่เราจะเสียเราจะไม่ได้แต้มของวันนี้คือเราต้องเอาชีวิตรอดถึงวันนี้
ก็คือมันมาชุบได้เหรอ
ใช่
กูตายเหมือนกันมันดาวอ่ะมันชุบได้มั้งใช่ปะ
เกิด ใช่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 น่าจะใช่นะ
มันชุบน่ะดีอยู่ตรงบ้านเก่าอ่ะ แล้วกูล่อมาตรงบ้านเก่า
ไหนกูยังจำวนทางไม่ได้เลย
ไม่ผมไม่รู้อยู่ไหน
เออแม่งมองไม่เห็นเลยหน้าเลือดเต็มเลย
เฮ้ยกูตื่นเฉยเลยว่ะ
อ๋อมันตีให้ล้มไม่เฉยเหรอ
ใช่ใช่แม่มันตื่นกูก็ตื่น
มันตีให้ล้มเฉยแล้วเราอยู่คนละที่กัน ไปรวมกันที่หอคอยหรือไม่ก็บ้านอะอีกที่หนึ่ง
กูไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านกูจอแดงอ่ะ
กูว่าจอแดงมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย100ชิบหายแล้ว
กูเปิดไฟที่บ้านไว้มีใครเห็นปะ ใครโดนใครโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอเพื่อนกูเจอเพื่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเฮ้ยใครอะใครอะรับตีรับตีท่านหน่อยรับตีท่านหน่อย
ไอ้ยกูเจอบ้านเก่า
ใครตาย เฮ้ยตีมา
กล้องกูเจอมึงเออ
โอ้
อุ้ยรอดว่ะรอดว่ะ
นินจาเจอกันบ้านเก่า
ไม่ผมไม่รู้อยู่ไหน
เออ
ใครเคาะประตูอ่ะ
ไม่รู้
คือมันล็อกประตู
ไฟฉายกูกดไม่ติดหรือกดติดปกติ
ติดนะ
ไฟฉายกูบั๊กไปเนี่ย รีบมาหาเราแล้วปะ มันเข้ามาในบ้านไม่ได้ถ้าเรายังอยู่ข้างในอ่ะ
มึงอยู่ปะเนี่ย บนหลังคาได้ไม่ใช่เหรอนินจาบอก
ฮะจริงไหมเนี่ย
ใช่มันกระโดดเข้าหลังคาได้
ไอ้เหี้ยนั่นใครบอกบ้านที่ปลอดภัยวะ
ถ้ากูถึงเปิดประตูทิ้งไว้ไง
อ๋อผมเอง
กล้องเราไปข้างนอกดีกว่ามันนั้นมันไม่มันว่ะ
แต่กูไม่มีไฟฉายนะมึงนำนะ
เออ มันนั้นรอแม่งไม่มัน
เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วมันอยู่ใกล้ๆผม
นินจาเดี๋ยวพี่เดินไปหา
เมื่อผมวิ่งกลับที่เดิมแล้ว
เราต้องเจอกันบ้างแหละ
เมื่อไหร่ครบ5 นาทีวะเฮ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย
นั่นไงเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไปนี่เฮ้ย
แน่ใจ
ใครไอ้นินจานินจา
ใครอะใครอะใครอะนี่จ้า
ใช่เหรอว่า
นินจากูเจอมึงแล้วข้างหลังมึงหันหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่หว่าเหี้ยเหี้ยแก่ดิ
เหี้ยแต่งดิฟมาเลย
เฮ้ยว่าไงว่าไง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันอยู่ข้างหลังนะมันอยู่ข้างหลังของนู้น
โอเค
ไอคนตะเกียจำได้ปะผมพาไปตายผมเป็นคนล่อผี <laughs> เออ
ใช่เหรอ เฮ้ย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 
มีไม่มี
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง อันนี้บ้านหรือเราจะแคมป์อยู่เนี่ย ถ้าเดินไปทางนั้นก็เจอค่ายทหารโอเคชนะละ
เดิน เฮ้ยเอาเช้าแล้วเช้าแล้ว
ป้าตามผมมา
ไปไหนอีกอะ
ไปร้านค้าไงเราได้แต้มมา100 แต้ม
กูไม่ได้แต้ม
กูไม่เห็นได้เลย
มันกำลังมันยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อยังไม่ขึ้นเหรอ
อันนี้คือถ้ำเดือดเล็กนะ
เนี่ยโอ้ยโอเคได้ 131แต้มว่ะ
เฮ้ยได้มา 100ได้121ว่ะ แล้วทำไมเข้าไปไม่ได้อะ
อ้าวก็ถ้ำมันไงผมได้มาทั้งหมด
200ป่ะ
162 แต้ม
แต่ไฟฉายกูมันทำอะไรไม่ได้เลยอะมันมีเนื้อเรื่องวะหรือไม่มีเหี้ยเลยแค่เอาชีวิตรอดไปวันๆนะ
ไม่มีเหี้ยเลยแค่ใช่
ไม่ไอ้เนี่ยมันเอามาจาก creepypasta เป็นเนื้อเรื่องที่จริงมันมีเนื้อเรื่องแหละแต่ว่าเกมนี้มันทำแบบสั้นๆเลยจบๆเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆในแบบเล็ก
สั้นไปอะ
ไม่มีอะไรเลยเอ้าไอ้นินจาไปไหนอะที่
กล้องซื้อ
ต้องซื้ออะไรอะ
ๆคือซื้อแล้ว แต้มมันจะไม่หายนะเฮ้ยแต้มมันหายนี่หว่าเออที่จำสลับ
แมปไหม
กูซื้ออะไรไม่ได้เลย
140 กว่าแต้มอะนะ
อ่ะกูซื้อแมปเลย โห80 point พ่อมึงเหรอแพงเกินไอ้เหี้ย
ดูสุดท้ายดิ900
มีแมปแล้ว
พอยอะ
เฮ้ย candle ฟรี
ก็พิกัด ไม่มีนี่ไง
อ๋อให้เปรียบเทียบเอาเอง
ได้
อุ้ยเชี่ยไม่เปิดเรดาร์ได้ด้วย
แล้ว
หอคอยอะขึ้นมาไหม
ก็จะมี shop
เกินเด
เฮ้ยไปรถไหม
เฮ้ยเรดาร์
หอคอยมีเรดาร์ด้วยเอาไว้ดูศัตรูอุ้ยเราโอ้โหมีสองอย่างเลยนะปลอดภัยจัดอะ
เฟี้ยวจัด
เหลือ15 นาที
ปิดประตู
ปิดแม่งให้หมดเออ
อ๋อมัน
กระโดดเราไม่ตายใช่ไหม
ต้องกดค้างเหรอ แต่กูชอบแอนิเมชันปิดประตูอะ
เฮ้ยไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปิดนะมันมีคนกำลังขึ้นมาปะใช่
มันเปิดไม่ได้
เปิด ไป ต้องกดค้าง เอ้า
อ๋อมันปิดได้แป๊บเดียว
มึงจะปิดแต่เหี้ย
เอ้ยกูกดเปิดไม่ได้ไอ้กูกดปิดไม่ได้กดเปิดไม่ได้
ไม่แล้ว ผมร่วงเนี่ย ผมร่วงเนี่ยเพราะพี่ก้องเลย
เปิดให้น้องเร็ว
เออ
นินจาปีนไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็เปิดเอง
ไม่แล้วผมล้มเนี่ยผมล้มผมล้ม
เดี๋ยวมันเปิดเองเอ้า
ผมล้ม
จาล้ม
กดไม่ได้กดไม่ได้
เพราะพี่ก้องไง
ไปช่วยน้องก่อน กูล้ม
เอ้าไอ้ควายล้มอีกคนไอ้ควายเอ้ย
อีกคนหนึ่ง ล้มอีกคนหนึ่ง
กูไปช่วยเอง
ลง
ขึ้นเลยเฮียมึงขึ้นเลยสัตว์
ลงบันได ไม่เราเปิดเลยได้ใช่ไหมอ๋อมันเห็นเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูขึ้นแล้วจะร่วงอ่ะ
ขึ้นดีๆเขาจะปิดประตูแล้วน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ะปิดแล้วน่ะ
เอาปิด
เฮ้ยทำไม
เอ้ย
ทำไมล่ะเฮ้ยมึงใจเย็นดิ
ไม่ใช่ผม ก็พี่เอ้ย
เฮ้ยกูกำลังขึ้นเฮ้ย
มาขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยมันสามารถกดปิดค้างไว้ได้เว้ย
กูแดกยาอะไรเหี้ย
คือกรณีเนี่ยผีมา
เอ้ยเราล่อผีไหม
แล้วก็แกล้งผีเหรอ เฮ้ยเปิดไฟอยู่ด้วยอยากเห็นหน้าไหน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 เฮ้ย
โอ้ยไม่ฉลาดอีกแล้วจะล่วงทำไม
ใคร
ไม่ใช่ผมนะ
มึงล่วงตัวเองไงฮะ เอาแล้วไอ้เหี้ยนี่เขาปิดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เปิด
มันเปิดไงวะ อ๋ออีกฝั่งไอ้เหี้ย
ไหนอะไหนผีอะ
คือถ้าเปิดมันจะรู้เว้ยว่าเราอยู่ไหน
แม่ง ปวดยิบหายเลยดูไอ้เหี้ยนี่ก็ปวดยิบหายเลยเนี่ย
อย่าเปิดดิอย่ากดเปิดดิ
โอ้โหเห็นตัวหน้าตาเลยอ่ะได้ว่าผมจะไปก่อนคนแรกเลยคือถ้าไฟฟ้าก็จะหมดอะพอไฟหมดปุ๊บเราก็
ไหน
คุย
โอเคกูรู้
ไหนวะ
กันไม่ได้
ทางลงแล้ว
มาดูตรงไหนไฟฟ้าหมด
เดี๋ยวก็หมด เปลืองไฟคนอื่นด้วย ที่เหลือคนที่อยู่ในบ้านนะ
ช่างแม่งโอ้โหนี่ชอบเลยเอาเลยมีเปิดอะไรบ้าง
เนี่ยเราเปิด เอาดิเอาดิ
เออมึงเปิดให้มันแบบผจญภัยหน่อยดิ
ไม่มันมีนี่ตีคูลดาวแบบว่าเปิดแล้วมันก็ดับเฮ้ยมาแล้วมาแล้วใช่ปะได้ยินเสียง
โอ้ย
นี่ไง
โอ้ยโอ้ย
ไฟดับแล้วผมก็จะดูไม่ได้ว่ามันอยู่ไหน
เนี่ย
เข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้วใช่ไหม
อ๋อ
มันจะได้ตื่นเต้นไง
พี่ก้องกดปิดดิ
กล้องทางลงอยู่นี่นะ
เอ๊ะ แกล้งเดอะเล็ก
กล้องมึงอย่างโง่ไปลงทางนู้นนะไอ้ห่า
ทางลง
นี่ทางลงอยู่นี่ มึงเห็นฟูกข้างล่างไหม
จริงเดอะเล็กมันไม่ชอบไฟเว้ยแล้วมันจะเข้าโจมตีไฟ
อ๋อสามารถที่จะโดด
คือตอนนี้มันกำลังพิมพ์ด่าเราอยู่แต่ผมไม่สน
เดอะเลกนะ
ใช่เหรอ
ไหนทำไม
ติไหนไหนวะไหนวะไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ว่างจัดอ่ะยืนกดปิดประตูอ่ะเฮ้ยโอเคไหมเนี่ยวัยรุ่น
เพราะว่าเรา ไม่ประตูไม้น่าจะพังได้นะ กด <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนตาย
ไม่มันต้องมีคนเสียสละไปเปิดไฟอ่ะ
กล้อง
เราปะล่ะติไป
ไป
ไม่อยู่ข้างบนเห็นนะเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอ่ะเดี๋ยวเพิ่งผมเห็นอะไรบางอย่าง
ลงเลย
โอ้โหแต่มันอยู่ไกลนะเอ้ยต้องไป shop อ่ะต้องไป
ไกลดิ
shop ก่อนต้องหู
ตอนนี้เราอยู่หัว
อยู่ตรงบ้านเก่าเราเลยไหมใช่ปะ
มีคนมามีคนมามีคนมา
ปิดตู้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 
เออไม่ต้องให้แม่งขึ้น
นี่ดูไว้ดูไว้ถ้ามันขึ้นมาเดี๋ยวกูกดปิดเลย
มันอยู่ทางลงที่สองตอนนี้มันกำลังเดินไปไหนไม่รู้
มันดูแบบเราไก่อะ
ไปยังอ่ะไปปั่นไฟกันปะล่ะไป
ไปกล้องไป
มันอยู่ฝั่งนี้ละโอเคงั้นผมดูก่อน
มันจะอยู่ใกล้ๆว่ะเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน
อุ้ยควาย
มันอยู่ฝั่งเฮ้ยไม่มันอยู่ฝั่งตรงเครื่องปั่นไฟพอดีเลย
เครื่องปั่นไฟไปทางไหนทางนู้นปะ
ทางโน้นทางโน้นเดี๋ยวดูก่อน
กล้องมากล้อง
อยู่ข้างบนไหม
กล้องเอายัง
ไปดิ
เฮ้ยกู เหี้ยกูกระโดดไม่โดนสัตว์
ไปกันเลยเหรอไปด้วยดิ
โดนวะโดนวะ
เดี๋ยวขอพันยาแป๊บ
ใช่เขาเรียกว่า
ต้องเจอนั่นก่อนต้องเจอไอ้ร้านค้าก่อน
เอาคอนเทนต์จัดอะทำไฟระเบิดเองแล้วก็ไปปั่นเอง
โอเคร้านค้าอยู่นี่งั้นต้องไปทางซ้ายทางซ้าย
ไฟฉายกูมันไม่ติดอะเป็นอะไรอะแบตหมดปะเนี่ย
มึงติดกูยังเห็นมึงติดอยู่เลย
กูไม่เห็นไง
นั่นอะไม่มึงเวลามึงติดมันบั๊กไปหันข้างหลังอะ
ไม่มันบั๊ก ไม่มันบั๊ก เออมันบั๊กมันบั๊ก
มันบั๊กหันมาทางกูอะ
พี่ก้องก็เปิดไว้ดิให้มันส่องข้างหลังมา
ตาหลังเหรอ
เออจะได้เห็นไง
เฮ้ยแล้วทำไมตัวละครกูไม่มีหัว
ไม่เพื่อนจะได้เห็นไง เพื่อนจะได้เห็น
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ปั่นไฟปั่นไฟ
ก็มีคนปั่นอยู่
เอา
มันปั่นเป็นไหม
เหี้ยไอ้ที่คนที่อยู่ข้างบนกับเราด้วยว่ะ ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่คนละคน
เอาใช่เฮ้ย มึงคิดว่านี่เป็นเจ็ด
มาเราซ่อนอยู่เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนโดนช็อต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 จะอยู่ตรงนั้น
ได้คนเปิดอ่ะมันจะรอดปะ
รอดนะ
มาเดินออกมาข้างๆได้แต่ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยโดนช็อต ไฟกำลังมาไฟกำลังมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราผลักมันได้ปะ
มันควรมีนะเว้ยท่าผลัก โอ้ย
โอเคมันไม่อยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยโดนช็อตโดนช็อตโอ้ยมันไม่ตาย
เหลืออีก2 นาที 40 วิ2 นาที 40 วิ ที่ตรงนี้เราใช้ต่อสู้กับ
ไหน
The Rake ได้นะเรามี มันจะมีไม้อันนั้นอะไม้ช็อตไฟฟ้าแล้วสองคนอะยืนลุมตีอยู่นะมันก็โดนช็อตตรงนี้โดนไม้ ช็อตไฟฟ้าอีกสองคนมันจะลุกมาไม่ได้ตลอดกาลเลย
พาไปรถบัสหน่อยดิ
รถบัสอยู่ไหนอะ พี่ก้องดูแผนที่หน่อยถือแผนที่ค้างหน่อย
ลงไปจาก power back เลย
ไม่ถือค้างไว้
ก็ถือค้างไว้อยู่
ไม่ต้องหันไม่ต้องหัน เอ้า ตอนนี้เรา ผมไม่ต้องไปแล้วต้องไปแล้วอยู่เงี้ยแหละ
<laughs> ดู เฮ้ยไอ้ตี้มันเกะกะลูกตากูเนี่ย
ไม่อยากดู ถ้าจำ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ได้มันจะคิด
กูเปิดไฟฉายส่องหลังไว้
มีคนแฝงตัวมาว่ะ
ไม่แต่เรามากัน3คนไม่ใช่เหรอ
ที่จริงมัน ถ้าผมจำได้นะ
ไม่มึงต้องกดปิดไอ้กล้องไอ้ห่า
ต้องกดปิดเหรอ
เอออันนี้ถึงอันนี้ถึงก็กลับหลัง
ถ้ากด เออเนี่ยนะ อุ้ย
คืออะไรอันนี้คืออะไร จะพากูมาผิดวะเนี่ย อันนี้มันหลุมเลย
ทำไมรถบัสกูเหลือแค่นี้วะ
ดูดิดูดิ
อันนี้มันหลุมไหมเนี่ย
เปิดสิ อ้าวต้องไปข้างหลัง
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ย มันมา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  ไอ้สัตว์ตกใจเลยเหี้ยเอ้ย
แล้วทำไมไล่กูทำไมไล่
โอเคไม่ได้ตามผม
รอด
กูทำไมไล่กู
ไม่ได้ตามกูไม่ได้ตามกู
โอ้ผมมีชีวิตรอดว่ะ
เออกูเหมือนกัน
สบายว่ะ
มันวิ่งช้าไงไอ้เหี้ยกล้อง
อ๋อรู้แล้วไอ้หลุมนั้นอ่ะเดอะเลคมันโผล่ขึ้นมาเอ้ยเดอะราขีมันโผล่ขึ้นมาได้
เอาเหรอ
เหี้ย
พออยู่มันก็โผล่ขึ้นมาเลย
มันไล่เพื่อนอีกคนหนึ่งแน่เลยกูหลุดละกลับมาเจอกันที่หลุมได้ปะ
ได้
ไม่ผมไม่รู้อยู่ไหน
กล้องวิ่งกลับทางเดิมเลย
นินจามึง
เดี๋ยวผมจะซื้อใน
เคย เฮ้ยนี่กูเจอนินจาละ
เฮ้ยเหี้ย
ใช่เหรอ <laughs> เออว่ะไม่งั้นหลุมก็ต้องฝั่งนู้น
กลับทางหลุมใช่ปะ
เหลือ20 วิเหลือ20 วิพี่ก้องท้าต่อยมาเลย
อ้าวเฮียเดินมาเจอบ้านเฉยเลย
20 วิ20 วิ ไอ้นั่นตายป่ะ
เกือบ
มันอยู่นั่นแหละ
อ้าว ไหนกันหมดแล้ว
ห้าวิห้าวิจบละ
เฮ้ยกูเจอใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ว่ารถบัส
กูเห็นมันต่อหน้าต่อตาเลย
รถบัสมันต้องอยู่แถวนี้แหละนี่ไงรถบัสรถบัส
ไม่กูยืนอยู่หน้าไอ้เล็กเลยนะเนี่ย
อุ้ย
ไม่ถ้าช้ามันจะวิ่งกลับบ้านเลย
ใคร
ไม่นะมันยังอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย
วางกับดักไอ้เฮียกูโดนกับดักเต็มๆเลย
อะไร <laughs>
เออไม่มีอะไรจริงๆนะ
เฮ้ยผมเจอทางออก
ฮะเจอทางออกเหรอออกได้เลยเหรอ
เจอทางออก
เอ้า
ออกได้เลย
ออกมาแล้ว
ไหนมึงอยู่ไหนอะตอนนี้พี่อยู่ตรงหอ
มาตรงนั้นไอ้ไฟ
ไฟฟ้าเหรอ
เออไฟฟ้าการไฟฟ้า
กำลังวิ่ง
เนี่ย
นินจาพี่เจอแล้ว
ไหนนะ
ไฟฟ้าอยู่ตรงไฟฟ้าเนี่ย
พี่ก้องหันซ้ายมา ผมยืนอยู่บนจุดสูงสุดข้าอยู่ มันจบแล้วอนาคินข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า
อย่าโอหัง
แน่จริงก็เข้ามา เดี๋ยวนะ โดนหลอก
โถ่เหี้ย แบร่
เฮ้ย